สวัสดีครับ พบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงศ์ครับ รับหน้าที่วิเคราะห์ภาพรวมราคาทองสัปดาห์หน้านะครับ แน่นอนครับว่าสัปดาห์หน้าจะมีในส่วนของตัวเลขสำคัญต่อตลาดทอง นั่นก็คือตัวเลข Non-Farm นะครับผมนะ ภาพรวมทางเทคนิคมองอย่างไรนะครับ มุมมอง fundamental ไปทางไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพีรพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขาย 21 ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย
ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของราคาทองคำล่าสุดกันก่อนครับในส่วนของราคาทองโลกตอนนี้นะครับก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาทำ all time high นะครับ2233นะครับในส่วนของราคาทองบ้านเรานะครับตอนนี้ทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่ 38,450 ขายออก 38,550 นะครับราคาทองออสสิริสครับรับซื้อคืน 38,450 ขายออก 38,550 นะครับตอนนี้ไออิง Gold spot อยู่ที่ประมาณ 2,234 เหรียญนะครับผมเวลานะครับบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับในวันที่ 29 เดือน 3 นะครับผมปี 2567 ครับมาต่อกันที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองคำนะครับนับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าราคาทองเนี่ยนะครับได้รับปัจจัยบวกจากหลาย ๆ ปัจจัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่นะครับนักลงทุนคาดว่าเฟดนะครับน่าจะยังคงต้องลดดอกเบี้ยต่ออย่างน้อยอีก 3 ครั้งนะครับในครึ่งปีหลังนี้นะครับและรวมไปถึงครับในส่วนของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับที่ยังดำเนินต่อไปและมีสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นนะครับตรงนี้นะครับชัดเจนครับว่าสะท้อนนะครับการเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับของบรรดานักลงทุนในช่วงนี้นะครับผมและรวมไปถึงครับในส่วนของในช่วงนี้นะครับนักลงทุนนะครับจะพยายามลดการถือดอลลาร์นะครับเพื่อรอประกาศตัวเลขสำคัญนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลข PCE นะครับดัชนีนะครับราคาผู้บริโภคนะครับของสหรัฐซึ่งจะมีการประกาศในวันศุกร์ที่ 29 นะครับมีนาคมนี้นะครับและรวมไปถึงสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเนี่ยที่จะต้องโฟกัสหลายๆตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลข Non-Farm นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขตลาดแรงงานต่างๆนะครับตรงนี้จะสะท้อนภาพรวมเงินเฟ้อนะครับว่าเงินเฟ้อนะครับยังอยู่ในระดับสูงต่อไปหรือไม่หรือมีภาวะที่ร่วงลงมาบ้างแล้วลดลงมาบ้างแล้วนะครับผมการที่เงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มทะยานสูงขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เฟดนะครับอาจจะไม่รีบเร่งลดอัตราดอกเบี้ยลงมาก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองอาจจะได้รับผลกระทบปัจจัยลบจากปัจจัยนี้นะครับกลับกันนะครับหากว่าในส่วนของตัวเลขสภาพว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงนะครับผมนะฮะตรงนี้ก็อาจจะเร่งให้เฟดนะครับรีบเร่งลดดอกเบี้ยก็เป็นได้ครับตรงนี้จะเป็นปัจจัยบวกทองฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเลขปัจจัยนะครับสัปดาห์หน้ากันว่ามีอะไรบ้างครับ สำหรับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีหลาย ๆ ตัวเลขนะครับที่ส่งผล High Effect ต่อดอลลาร์และแน่นอนครับว่า High Effect ต่อตลาดทองนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่ 1 เมษายนเวลา 3 ทุ่มครับก็จะมีในส่วนของตัวเลข ISM นะครับ Manufacturing PMI ของฝั่งสหรัฐครับจะมีการประกาศในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับ 2 เมษายน 3 ทุ่มครับจะมีในส่วนของนะครับ Job Opening นะครับตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ของฝั่งสหรัฐครับซึ่งจะมีการประกาศในช่วงเวลา 3 ทุ่มเช่นกันครับวันที่ 3 เมษายนนะครับทุ่ม 15นะครับจะมีในส่วนของการจ้างงานนอกภาคเอกชนของสหรัฐครับเวลา 1 ทุ่ม 15นะครับวันที่4นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐครับเวลาทุ่ม 30 และวันที่ 5 วันสุดท้ายไฮไลท์สำคัญครับตัวเลข Non-Farm การจ้างงานนอกภาคการเกษตรครับทุ่ม 30 ครับจะเห็นว่าในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีในส่วนของตัวเลขที่มีความผันผวนต่อดอลลาร์และทองคำอย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะภาพรวมแล้วนะครับหากตัวเลขนะครับส่งสัญญาณต่อภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐนะครับในเชิงทิศทางบวกเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ภาพรวมดอลลาร์นะครับปรับตัวแข็งค่านะครับและก็อาจจะลดการคาดการณ์ว่าเฟดนะครับอาจจะ ไม่ต้องรีบเร่งลดดอกเบี้ยก็ได้นะครับผมทีนี้เราจะต้องมาติดตามกันอีกทีนะครับสำหรับถ้าตัวเลขนะครับออกมากลับฝั่งนะครับหรือในตรงกันข้ามเนี่ยนะครับตัวเลขแย่ออกมามากๆเนี่ยนะครับปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับก็อาจจะทำให้เฟดนะครับจำเป็นต้อง ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับที่แน่นอนอย่างน้อย 3 ครั้ง หรืออาจจะลดเร็วกว่านั้นนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองนะครับผมก็อยากจะให้ติดตามกันนะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัวเลขนะครับ ADP Non Farm แล้วก็ Non Farm นะครับผมและตัวเลขอื่นๆประกอบก็สำคัญเช่นกัน High Effect ต่อตลาดทุกตัวนะครับผมย้ำเลยนะครับผมสัปดาห์หน้านะครับทองอาจจะทำ All Time High ใหม่ หรืออาจจะทุบก็ได้นะครับผมนะฉะนั้นตัวเลขการคาดการณ์จะประกาศอีกครั้งในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีครับก่อนอื่นนะครับเรามาเกาะติดในส่วนของภาพรวมความเคลื่อนไหวราคาทองในข้อมูลเชิงเทคนิคกันบ้างนะครับผมนะฮะก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของดอลลาร์นะครับแน่นอนครับว่าดอลลาร์นะครับปกติเคลื่อนไหวผกผันกับราคาทองนะครับผมตอนนี้นะครับดอลลาร์นะครับปรับตัวอ่อนค่าชัดเจนครับเลยหนุนทำให้ราคาทองเนี่ยปรับบวกขึ้นมาต่อเนื่องและทำ all time high นะครับเงินบาทนะครับแทนที่จะปรับตัวแข็งค่าลงมาบ้างนะครับผมหลังจากที่ดอลลาร์อ่อนค่ากลับไม่ครับในส่วนของปัจจัยภายในก็ยังคงเอื้อหนุนนะครับทำให้เงินบาทนะครับยังคงอ่อนค่าอยู่ตอนนี้นะครับเงินบาทอยู่ที่ประมาณ 36.40 นะครับถือว่าอ่อนค่าสูงอยู่นะครับผมนะฮะแทบจะสูงสุดในรอบ 5 เดือนเลยนะครับผมถ้าดูจากกราฟนะครับนั่นก็เป็นเหตุทำให้ภาพรวมราคาทองเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นหมดครับผมนะฮะในส่วนของราคาทองแท่งและรูปธรรมและรูปพรรณนะครับทำ all time high ทำ high ทั้งคู่นะครับผมนะทีนี้เรามาดูในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคทองคำกันบ้างนะครับ Gold Spot ตอนนี้นะครับจะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนเนี่ยนะครับผมนะฮะขึ้นมาทำจุด all time high นะครับอยู่ที่ประมาณ 2233 นะครับผมนะฮะก็ถือว่านะครับมีการปรับบวกขึ้นต่อเนื่องนะครับตั้งแต่นะฮะประมาณต้นเดือนนะครับประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับราคาทองแทบจะไม่แผ่วเลย ปรับตัวอยู่ในทิศทางขาขึ้นมาโดยตลอดฉะนั้นเนี่ยนะครับใครหวังว่าจะย่อซื้อนะครับค่อนข้างยากเลยเพราะว่ามันเป็นขาขึ้นชัดเจนตั้งแต่นะครับครึ่งเดือนของเดือนกุมภาพันธ์แล้วตั้งแต่วันที่ 15 แล้วนะครับภาพรวม direction นะครับกราฟ time frame ราย 1 วันนะครับเป็นตัวแทนนะครับประจำวันนะครับผมของแต่ละวัน วันนี้นะครับวันที่ 28 29 ก็เคลื่อนไหวในที่ระดับนี้นะครับผมนะฮะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะครับผมนะฮะก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมนะหลายเหรียญแล้วด้วยนะครับผมถ้ามาดูในเชิงทางเทคนิคแล้วเนี่ยกราฟแท่งเทียนตอนนี้นะครับ ยังคงเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 100 200 นะครับผมบ่งบอกว่าอะไรครับบ่งบอกว่าตอนนี้ตลาดทองตอนนี้ยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นในภาพรวมใหญ่อยู่นะครับผมฉะนั้น ฝั่งขาซื้อหรือขาขึ้นได้เปรียบเนี่ยอยู่ในที่ทางขาขึ้นเนี่ยหมายความว่าขาซื้อได้ยังได้เปรียบตลาดนะครับนี่เป็นภาพรวมทางเทคนิคนะในส่วนของ moving average ในส่วนของ Ichimoku Cloud นะครับผม Ichimoku Cloud ตอนนี้นะครับจะถือว่านะครับยังคงแกว่งตัวอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นนะครับกลุ่มก้อนเมฆนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับผมซึ่งยังไม่มีการพักตัวมาแต่อย่างใดนะครับขาขึ้นยังคงได้เปรียบนะครับกราฟเคลื่อนไหวบนกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวตรงนี้หมายถึงขาขึ้นฝั่ง buy ได้เปรียบตลาด ทีนี้นะครับผมเรามาดูในส่วนของ RSI กันบ้าง RSI ตอนนี้นะครับถือว่ามีการปรับตัวพุ่งขึ้นและแตะเส้น overbought แล้วนะครับหรือเขตซื้อสูงนะครับก็อาจจะมีจังหวะการย่อลงมาบ้างนะครับอาจจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับผมก็จะให้ติดตามกันให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนว่าทองผันผวนแน่นอนครับถ้าไม่ขึ้นทำ all time ใหม่ก็นั่นแหละฮะน่าจะมีการขายย่อลงมาก่อนพักให้เราเก็บให้ได้ซื้อก่อนนะครับแต่ก็มองว่านะครับก็ไม่ได้มองว่าย่อซื้อเพื่อลงเป็นขาลงเลยยังไม่ใช่นะครับยังคงเป็นในลักษณะการย่อเพื่อขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับผมนะฮะ โอเคเนาะอันนี้ภาพรวมทางเทคนิคนะครับตราบใดยังไม่หลุดเส้น 50 นะ 2,080 เหรียญยังคงเป็นขาขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับผมนะฮะแต่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าเข้าสู่เขต overbought แล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของ time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับผมนะฮะ time frame ราย 4 ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมฮะเขายังคงประคองนะครับผมนะฮะเหนือ กลุ่มก้อนเมฆอาร์คุโมนะครับผมมีบางจังหวะที่จะหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆนี้ลงไปบ้างแล้วแต่ก็ไม่หลุด การที่เขาไม่หลุดนะครับก็หมายถึงว่านะครับเขายังไปขาขึ้นได้ต่อ ฉะนั้นย่อซื้อยังได้เปรียบตลาดอยู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้เองนะทองจะเข้าสู่ภาวะพักตัวเมื่อไหร่ครับ หลุด 2,080 นะ หรือหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆนี้ที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับตรงนี้ ถ้าหลุดไปนะครับ นั่นแหละฮะเราถึงจะเล่นฝั่ง sell มากกว่าฝั่ง buy นะครับ ตอนนี้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็น่าจะมีจังหวะนะครับย่อลงมาให้เก็บของบ้างนะครับ ถ้าตัวเลขทางเศรษฐกิจหรือ Fundamental สนับสนุนนะเราอาจจะได้เก็บของอีกล็อตหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะมีการเลือกทิศทางต่อว่าจะ rebound ขึ้นไปต่อนะครับหรือจะหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆนี้ลงไป นะครับฉะนั้นใครที่มีสถานะซื้อนะครับผมก็ถ้าคิดว่าตัวจุดตรงนี้มันเป็นจุด all time high นะครับก็ take profit ออกไปก่อนได้นะครับผมนะฮะก็แต่บอกได้เลยครับว่าการย่อซื้อค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าย่อยากเหลือเกินนะครับผมนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะให้ดูในส่วนของ fundamental ประกอบนะครับผมฉะนั้นนะครับทั้งหมดนี้นะครับfundamental นะครับยังคงเป็นทิศทางขาขึ้น ฝั่งที่ได้เปรียบตลาดอยู่เนี่ยยังคงเป็นฝั่งซื้อนั่นเองนะครับผมสัปดาห์หน้านะครับจุดพักตัวนะครับ2,080 ถ้าไม่หลุดนะครับก็ย่อซื้อได้นะครับผมถ้ามีจังหวะย่อนะครับผม โอเคเนาะถามว่าไปต่อได้ไหมไปต่อได้ไหม2,050 เหรียญก็ยังมองว่ามีโอกาสนะครับผมนะฮะเพราะว่า ในส่วนของปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ยังคงเข้มข้นนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งรัสเซียเองนะครับตอนนี้น้ำมันนะครับผมก็นะฮะโซฮอลก็37 38 แล้วนะครับผมนะก็โอ้ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ 37 บาทนะครับผมนะ โอเคเนาะ ตัวเลขนะครับก็ดูประกอบจากตัวเลขสัปดาห์หน้านะฉะนั้นแนวต้านผมจะให้นะครับสัปดาห์หน้าอยู่ที่ประมาณ 2,050 2,080 นะครับแล้วก็2,036 เหรียญก่อนเนาะ ให้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม36 2,050ประมาณนี้ แนวรับอยู่ที่ไหนครับที่ผมบอกนะครับว่าถ้าหลุดจากตรงนี้นะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะ อาจจะเข้าสู่ stage พักตัวอยู่ที่เส้น moving average 50 นะครับเส้น 2,080 เหรียญนะครับก็ เลือกให้ดีเนาะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้าจะมารับก่อนเบื้องต้นเนี่ยนะครับควรจะไปรับที่เท่าไหร่ครับ2222 เป็นจุดที่มันเพิ่งเบรกขึ้นมานะครับจากจุด all time high ล่าสุดนะครับในวันที่ 21 เดือน 3 เนาะเส้นนี้นะครับผมนะก็อาจจะลงมารับตรงเส้นที่มันเพิ่งเบรกมาเนี่ยแหละนะครับผมถ้ามันไม่หลุดนะครับก็ย่อซื้อได้ต่อไปเนาะนะครับนี่ก็เป็นกลยุทธ์นะครับและมุมมองทางเทคนิคนะครับถามว่าขึ้นต่อไปได้อีกแค่ไหนผมก็มองว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับผมราคาทองคำโลกยังมีสิทธิ์โอกาสได้ไปต่อมากๆด้วยนะครับนี่แค่ครึ่งปีแรกเองนะครับยังไม่ถึงครึ่งปีแรกเลยนะครับ แล้วเมื่อใดก็ตามที่เฟดครับเข้าสู่ stage นะครับลดดอกเบี้ยนะครับน่าจะไปไกลและยาวเลยนะครับผมซึ่งมันจะเกิดอีกครั้งเนี่ยนะครับน่าจะไตรมาสที่ 3 ไตรมาสที่ 4 นะครับผมนะน่าฉะนั้นเนี่ย Gold Spot มีโอกาสไป 2,300 เหรียญนะครับ 2,400 เหรียญนะครับและน่าจะยิงยาวไปต่อในช่วงของปีหน้าด้วยนะครับผมถ้าเข้าสู่ cycle บนสมมติฐานเฟดลดดอกเบี้ยนะครับผม นะฮะถ้ากลับกันเฟด ชะลอการลดดอกเบี้ยอะไรเงี้ยอะไรโอเคนี่ตรงนี้ก็ระวังทองตกลงมาแล้วกันโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลทางเทคนิคนะครับผมสรุปสุดท้ายนะครับนี่ก็เป็นชาร์ตสรุปนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนสัปดาห์หน้านะครับแนวรับแนวต้านต่างๆให้ไว้ประมาณเท่านี้นะครับในส่วนของแนวรับนะครับแนวต้านของราคาทองในประเทศนะครับก็จะให้อยู่หลักๆประมาณเท่านี้นะครับแนวต้าน 38,500 ถึง 38,900 แนวรับ 28,400 ถึง 8100 นะครับผมนะถือว่าราคาทองฮอตเหลือเกินนะครับราคาทองในประเทศเนี่ยขึ้นมาเกือบ 15% นะครับหรือราคาเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยขึ้นมาเกือบ 5,000 กว่าบาทแล้วนะครับสำหรับราคาทองคำแท่งฉะนั้นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดีมากๆเลยนะครับผมแนะนำนะครับผมทองในประเทศเนี่ยซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนย้อนหลัง 5 ปี 10 ปี 20 ปี ทองเป็นเทรนขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับฉะนั้นผมยังคงเชียร์ทองนะครับในให้มีติดพอร์ตกันไว้เยอะๆนะครับผมโอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขาย 21 ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย ท้าวเวสสุวรรณบันดาลความมั่งคั่ง ร่ำรวย ท้าวเวสสุวรรณแดง ร่ำรวยเงินทอง แคล้วคลาด ปลอดภัย ท้าวเวสสุวรรณองค์เขียว เงินทองไหลมา ค้าขาย รุ่งเรือง ท้าวเวสสุวรรณองค์น้ำเงิน ร่ำรวย โชคลาภ การงานรุ่งเรือง ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% น้ำหนัก 0.3 กรัม ราคาเพียง 1,000 บาท สั่งซื้อ ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย